อยากกิน กาแฟด้วย เลยให้กินทองม้วนไปก่อน อุ้ย ยามเช้าที่ตาลเตี้ย ตอนนี้เวลาเท่าไหร่พอหกโมงใช่ไหม หกโมงเช้า เราก็มานั่งรับลมที่ ริมตลิ่ง นี่เรามีขั้นบันไดด้วย น้ำเริ่มใสแล้ว อู้ ไอหมาน้อย หมาน้อย ไอหมาน้อย แดดยังไม่ออก หกโมงเช้า มีสะพาน สะพานปูน นี่ ต้นไม้ต้นนี้สมัยก่อน ตอนเราเป็นเด็กๆ เราก็จะปีนขึ้นไป แล้วก็กระโดดน้ำลงมา เพราะน้ำมัน เต็มตลิ่งเลย ตรงนี้ โดดมาแล้วก็ลอยไป อืม ลอยไปแล้วก็เราจะต้อง ว่ายเข้าโค้ง โค้งซ้ายตรงนี้ ถ้าไม่งั้นเราจะหลุด น้ำมันแรงมากเลย ต้องโค้งเนี้ย น้ำมันจะวน
เช้าสายบ่ายเย็นเห็นกันทั่วยานเกิดเป็นผู้ใหญ่กำนัน ทำผลงานก็เพื่อชุมชน รับใช้
เปิดเพลงเพราะ
หญิงชาย
เปิดเพลงเพราะเหลือเกิน
ชาวบ้านมีสุขทุกคน อดทนไม่บ่นเลยนะ
มะม่วงยังมีให้ได้กิน
ทุกวันไม่ เดือดร้อน
อันนี้น่าจะเป็นรุ่นสุดท้ายแล้ว
ไปแก้ปัญหา
โชคอนันต์ ยังได้เก็บกินเรื่อยๆเนาะ ยังดกอยู่ ยังดกอยู่
ตนเองยังให้ งานรัก ไม่ขาดเลยสักวัน ผลงานคือการรับงาน ผู้ใหญ่
อันนี้จะเป็นไก่
ทั้งมีผู้
ไก่ชน ตาเปียกกับตาปุ๊
ผู้ใหญ่ จะขอรับใช้ กราบวิงวอนโปรดจงถึงใจ ขอชีวิตกำนัน ตั้งใจทำงาน
ด้วยยังไม่มี
เงินเดือนก็น้อยแต่ไม่ได้สัญญา
มะเขือ
ภูมิใจในสถาบันโต
หน้าแล้งจะยังไม่ได้ปลูกผัก
ก็ขออรุณสวัสดิ์นะครับ กับพี่น้องที่เคารพรักนะครับทุกคนทุกท่าน วันนี้นะครับวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่
ผู้ใหญ่
พฤษภาคมนะครับพ.ศ.
บ้านประกาศ
สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ นะครับขณะนี้ก็เป็นเวลา หกโมงจะสิบนาทีแล้ว ในช่วงเช้าวันนี้นะครับผมก็มีเรื่องจะมาประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องทุกท่านได้รับทราบนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความเสียใจนะครับกับ ครอบครัวจันทวง ที่ได้สูญเสีย บุคคลเป็นที่รักนะครับก็
ตาดีตื่นแล้ว
พ่อประตูจันทวง คุณพ่อประตูจันทวงนะครับเสียชีวิตเมื่อคืนนี้ เวลาประมาณตีห้านะครับของวันนี้ ดังนั้นนะครับผมก็เลยจะมา
มะละกอ
แจ้ง
ขึ้นเอง
ให้กับพี่น้องสมาชิก ของชาวปนกิจ หมู่บ้านเรานะครับทั้งหนึ่งร้อย สิบหกครัวเรือน
ทิ้งไหนพ่อ ทิ้ง
ก็ขอให้ท่านนะครับดำเนินการ
อ๋อ
ส่งเงินนะครับ ครัวละหนึ่งร้อยบาทนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเลยนะครับ ก็ขอแจ้งไปยังสมาชิกของชาวปนกิจ ของหมู่ที่หนึ่งของเรา ทั้งหนึ่งร้อยสิบหกครัวเรือน
ดอกไม้
ตอนนี้นะครับสมาชิก ของชาวปนกิจหมู่บ้านของเรานะครับได้เสียชีวิตลงหนึ่งท่านแล้วนะครับก็คือครอบครัวของ
อ๋อนี่ต้นอะโวคาโดใช่ไหม
คุณพ่อมนูจันท้วม นะครับท่านเป็นสมาชิก
อะโวคาโดเนี่ย
รุ่นบุกเบิกเลยนะครับตั้งแต่รุ่นแรกๆนะท่านเข้าเป็นสมาชิก
ต้นอะโวคาโด
ดังนั้นก็ผมก็ต้องขอแสดงความเสียใจอีกครั้งหนึ่งนะครับกับครอบครัวจันท้วมด้วยนะครับ ส่วนศพของท่านนะครับจะ ทำการประกอบพิธีสวดพระอภิธรรมหน้าที่ศาลาการประเรียน ของวัดตันเตี้ย ส่วนกำหนดที่ศพจะเดินทาง มาจากทางโรงพยาบาลนั้นเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบ
สวนพริกยายแป๊ว
เพราะว่าทาง
อ้าวแดงแล้วนี่
ญาติญาติกำลังดำเนินการที่จะ
เก็บ พริกเก็บพริก
นำศพของท่านนะครับ มาตั้งศพบำเพ็ญกุศลอยู่เพราะนั้นรายละเอียดเกี่ยวกับเวลาในเรื่องที่จะ นำมารดน้ำศพนะครับประกอบพิธีรดน้ำศพต่างๆก็จะเดี๋ยวประชาสัมพันธ์ให้ทราบอีกครั้งหนึ่ง
เออ
แต่ในเช้านี้ก็มาประชาสัมพันธ์เพื่อแสดงความเสียใจแล้วก็ บอกให้กับสมาชิก ของชาวภารกิจได้ทราบกัน เพื่อที่ท่านจะได้ดำเนินการ
เม็ดใหญ่
ส่งเงินกัน
อันนี้พริกขี้หน
นะครับครัวเรือนละหนึ่งร้อยบาท
ู กำลังออกดอกอ้าว
ครับก็หวังว่าพี่น้องสมาชิกทุกท่านจะ รับทราบนะครับ
แดงแล้ว เก็บได้แล้ว
มาเรื่องต่อไปนะครับก็เกี่ยวกับ รายชื่อและผู้ที่อยากจะ สมัครฉีดวัคซีน นะครับวัคซีนโควิด สิบเก้า หลังจากที่ผมได้มีการประชาสัมพันธ์ไปเมื่อช่วงเย็นเมื่อวานก่อน
วันนี้ต้องรณรงค์
ก็มีพี่น้องสนใจมาสมัครกันตอนนี้ก็สิบกว่าเกือบยี่สิบคน
รณรงค์ รณรงค์ ฉีดวัคซีนป้องกันโควิด
นะครับสมัครกว่า
หนึ่งเก้า
เกือบจะยี่สิบคนแล้ว ท่านสามารถมาลงทะเบียนได้ที่ผมได้เลยนะครับ ก็ผมบอกเลยว่าตอนนี้นะครับสถานการณ์มีค่อนข้างจะจะวิกฤตเลยทีเดียว ถ้าใครที่ฉีดวัคซีน ป้องกัน ก็จะเป็นโอกาสที่ดีของท่านเลยนะผมบอกเลยว่าเดี๋ยวอนาคตข้างหน้า จะมีวัคซีนนะครับมาอีก หลายๆยี่ห้อด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นไฟเซอร์กับโมเดอร์นา
สำหรับเช้านี้
แล้วก็เป็นของจอห์นสันเนี่ยจอห์นสันนี่เดี๋ยวก็จะจะเข้ามาอีกหลายๆยี่ห้อด้วยกัน
ก็มาสูดอากาศบริสุทธิ์กัน
แต่ระหว่างนั้นนะครับก็อยากจะ
อันนี้คือต้นองุ่น
ให้พี่น้องได้ฉีด
เดี๋ยวต้องมารดน้ำองุ่นสักหน่อย
ไม่ว่าจะเป็นพวกแอสตราเซเนกาหรือซิโนแวคอะไรก็ตาม ล้วนแล้วแต่เป็นการที่ให้ร่างกายของท่านนะครับได้ได้สร้างภูมิคุ้มกัน
ค่อยชมคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ
ยังไงก็เรื่องข่าวการแพ้การ การผลข้างเคียงอะไรต่างๆมัน